เผยภาพเรนเดอร์ realme เก้า i ใช้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ หลายๆคนคงจะกำลังหาของฝากของขวัญกันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอแนะนำสองแอปพลิเคชันยอดนิยมของชาวไทย นั่นคือ Lazada และ Shopee นั่นเองครับ ใครสนใจเข้าไปช็อป ผมขอแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ realme เก้า และ realme เก้า Pro เผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพดีไซน์ของสมาร์ทโฟนน้องเล็ก อย่าง realme เก้า i เผยมาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย realme เก้า i มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับกำหนดการวางจำหน่าย และราคาเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ